สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้ Oaker จะมาพูดถึงครับโอกาสในการตกชั้นของแต่ละทีมครับที่ต้องบอกเลยว่าเข้าข่ายมีโอกาสตกชั้นนะครับซึ่งวันนี้ Oaker ก็มีอยู่หลากหลายทีมด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นบัลแกเรียเช็กเบลเยียมฝรั่งเศสไทยของเราครับรวมถึงเกาหลีใต้ครับว่าเส้นทางในสนามที่สองเนี่ยพวกเขาเนี่ยต้องเจอกับใครบ้างและสถานการณ์ในการตกชั้นของแต่ละทีมเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนนะครับบอกได้เลยว่าวันนี้เนี่ย Oaker สรุปให้เพื่อนๆชัดเจนเลยครับว่าทีมไหนมีโอกาสประมาณไหนเรามาคาดการณ์กันนะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่า VNL สองพันยี่สิบห้า นะครับมีการคัดตกชั้นแล้วนะครับนั่นก็คือทีมสุดท้ายเนี่ยจะตกชั้นนะครับในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยจะไม่ได้เล่นนะครับแต่จะกลับมาเล่นอีกทีเนี่ยปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่นะครับคุณต้องทำอันดับโลกให้ดีด้วยนะครับปี สองพันยี่สิบเจ็ด เนี่ยถ้าอันดับโลกคุณไม่ถึงเนี่ยคุณก็ไม่ได้เล่นนะครับหมายความว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตกไปเนี่ยมันค่อนข้างจะยากนิดนึงนะในการที่จะขึ้นมานะครับคือเล่นได้ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ก็จริงอะแต่ว่าคุณจะได้รับสิทธิ์นั้นหรือไม่เนี่ยว่ากันอีกทีแต่ว่าปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยต่อให้อันดับคุณดีเนี่ยคุณก็ไม่มีสิทธิ์เล่นนะครับถ้าปี สองพันยี่สิบห้า ตกชั้นนะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะทีนี้ครับเรามาดูในเรื่องของตารางคะแนนกันสักนิดนึงครับ Oaker ก็จะเน้นนะครับทีมที่มีโอกาสตกชั้นกันแล้วกันนะเพื่อนๆนะจริงๆแล้วเนี่ยมีทีมอย่างสหรัฐอเมริกาอย่างเซอร์เบียที่อันดับก็ไม่ค่อยดีเนี่ยแต่โอ๊กมองว่าทีมพวกเนี้ยพวกเขาสามารถเอาตัวรอดได้อยู่แล้วครับเพื่อนๆเพราะว่าเขาเป็นทีมขนาดใหญ่นะถึงรอบแรกๆเนี่ยอาจจะมีการเอาผู้เล่นสำรองเอาเด็กลงมาเล่นบ้างอะไรแบบนี้แต่ถึงเวลาถ้าเขาเอาจริงเนี่ยโอ๊กเชื่อว่าทีมพวกนี้จะไม่ตกชั้นนะครับเพื่อนๆอ่ะเราไปดูกันที่บัลแกเรียกันก่อนเลยครับก็ต้องบอกว่าบัลแกเรียเนี่ยอยู่อันดับที่เก้านะครับตอนแรกเราก็เก็งกันว่าบัลแกเรียเนี่ยมีโอกาสตกชั้นเพราะว่าในปีที่แล้วเนี่ยบัลแกเรียเองเนี่ยครับก็จบอันดับสุดท้ายนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับสถานการณ์ของบัลแกเรียเนี่ยพวกเขาชนะสองนัดแล้วนะเออทำให้พวกเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะลอยตัวพอสมควรนะครับโดยการที่เขาชนะสองนัดเนี่ยเพื่อนๆมันก็เป็นการที่พวกเขาเนี่ยชนะทีมใหญ่ด้วยนะครับเพื่อนๆเขาไม่ได้ชนะทีมเล็กนะเขาชนะทีมใหญ่ด้วยนะครับมีการชนะทางฝั่งของโดมินิกันแล้วก็มีการชนะทางฝั่งของเซอร์เบียครับเพื่อนๆอ่าทำให้ตัวทางฝั่งของบัลแกเรียเนี่ยค่อนข้างที่จะในมุมโอ๊กนะถือว่าพวกเขาลอยตัวในระดับหนึ่งแล้วนะครับในการที่พวกเขาจะเข้ารอบต่อไปครับเพราะว่าเขาชนะทีมใหญ่ไงเพื่อนๆเออแล้วก็ในสนามที่สองเนี่ยตัวบัลแกเรียเองนะครับมีแมตช์ครับที่ต้องตัดกับทางด้านของเช็คครับเพื่อนๆหมายความว่าถ้าบัลแกเรียสามารถเอาชนะเช็คได้เนี่ยพวกเขาจบเลยนะพวกเขาจบเลยนะครับเพื่อนๆพวกเขาก็สามนัดเนี่ยไม่ตกชั้นในมุมของโอ๊กเนี่ยถือว่าแน่นอนแล้วในระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็มีเกมตัดกับทีมชาติไทยด้วยนะจริงๆนะครับถ้าเขาสามารถเก็บเช็คได้เก็บไทยได้สี่นัดเนี่ยคือจบหรือไม่ก็ไม่ว่าจะเป็นเช็คหรือไม่ว่าจะเป็นไทยเนี่ยเขาเก็บได้สักเกมนึงเนี่ยโอกาสที่พวกเขาจะรอดตกชั้นเนี่ยก็มีสูงมากๆแล้วครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยบัลแกเรียเนี่ยโอ๊กมองว่าโอกาสรอดสูงมากๆเลยครับ ทีนี้ครับเป็นทางฝั่งของทีมเช็กกันบ้างครับก็ต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยเก็บชัยชนะสองนัดมาแล้วเช่นเดียวกันนะครับโดยในสนามแรกเนี่ยผลงานค่อนข้างที่จะดีนิดนึงครับเพื่อนๆในการที่ชนะทางฝั่งของสหรัฐอเมริกามาครับโอ้โหเป็นการล้มยักษ์แล้วก็ต้องบอกว่าผลงานเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับแล้วก็มีการชนะเกาหลีมาทำให้ตอนนี้เช็คก็ชนะสองนัดเช่นเดียวกันอ่ะก็ผลงานก็ถือว่ามีสนามที่สองเนี่ยไม่ว่าจะชนะบัลแกเรียหรือไม่ว่าจะชนะไทยเนี่ยเช็คก็น่าจะลอยลำแล้วนะครับเว้นแต่เช็คจะแพ้รวดซึ่งถามว่าเช็คมีโอกาสแพ้รวดไหมในมุมของโอ๊กเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่จะแพ้รวดนะครับเพราะว่าตัวเช็คเองนะครับเขาก็มาเจอกับจีนนะแล้วก็เจอกับบัลแกเรียนะครับเจอกับไทยเจอกับญี่ปุ่นเนี่ยสมมุติถ้าแพ้บัลแกเรียแพ้ไทยเนี่ยโอกาสที่จะไม่ชนะใครเลยก็มีเหมือนกันนะครับเช็คเองก็ถือว่าประสบการณ์ใน VNL เนี่ยอาจจะไม่เยอะแต่ก็ต้องบอกว่าเช็คเนี่ยเป็นทีมที่แข็งแกร่งพอสมควรเลยนะครับในการเล่นในในสไตล์ยุโรปนะครับใหญ่แล้วก็หนักแน่นมากๆนะครับเพื่อนๆทีนี้ครับเราไปดูอีกทีมหนึ่งนะครับนั่นก็คือเบลเยียมนั่นเองนะครับเบลเยียมก็ต้องบอกว่าเป็นทีมที่แหมพวกเราเนี่ยก็นิดนึงนะในการที่เบลเยียมชนะเราไปได้นะครับเขาก็สามารถที่จะเก็บมาได้หนึ่งนัดในสนามแรกนะครับเขาก็ไปแพ้ฝรั่งเศสนะคล้ายๆเป็นงูกินหางก็ว่ากันไปนะครับโอกาสตกชั้นของพวกเขาก็ยังมีอยู่ครับเพราะว่าชนะเพียงแค่นัดเดียวอะเนาะสนามที่สองครับเจอคู่แข่งค่อนข้างจะหนักนะครับเจอกับบราซิลในนัดแรกครับนัดที่สองเจอโดมินิกันครับนัดที่สามเนี่ยเจอเกาหลีนัดที่สี่เจอกับแคนาดานะครับผมมองว่าเบลเยียมเนี่ยถ้าเก็บเกาหลีได้ชนะสองนัดโอกาสที่จะ รอดตกชั้นก็มีสูงก็คงจะไปวัดกับเกมเกาหลีนะครับส่วนเจอกับโดมินิกันบราซิลแคนาดาเนี่ยอันเนี้ยโอ๊กว่าเจอกับบราซิลเนี่ยโอกาสชนะน่าจะยากแต่เจอโดมินิกันกับแคนาดาเนี่ยเบลเยียมอาจจะมีโอกาสทำได้และมีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่ผมมองว่าเบลเยียมจบสนามสองนะถ้าชนะเกาหลีก็สถานการณ์ก็ไม่ได้ตึงขนาดนั้นอยู่ในลักษณะที่โอเคพอไปได้เหมือนกันนะครับส่วนฝรั่งเศสครับตกอยู่ในสถานการณ์ที่ก็เหมือนกับเบลเยียมเลยครับเพื่อนๆชนะหนึ่งนัดนะครับโดยสนามที่สองเนี่ยทางฝั่งฝรั่งเศสเนี่ยจะเจอกับเยอรมันเนเธอร์แลนด์เซอร์เบียแล้วก็สหรัฐอเมริกาครับบอกได้เลยว่างานเข้าอย่างหนักครับฝรั่งเศสมีโอกาสจะแพ้รวดเลยนะครับเพราะว่าทีมข้างต้นทั้งหมดเนี่ยเพื่อนๆเหนือกว่าเขาทั้งหมดเลยนะ เออเยอรมันก็เหนือกว่าครับเนเธอร์แลนด์ก็เหนือกว่าเซอร์เบียก็เหนือกว่าสหรัฐอเมริกาก็เหนือกว่าครับแต่อันเนี้ยก็ต้องมาดูกันว่าทางฝั่งเซอร์เบียและสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะมาตัวเต็มแค่ไหนนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าฝรั่งเศสถ้าเจอตัวเต็มๆเหนื่อยแน่ๆครับเพื่อนๆอ่ะทีนี้มาดูทีมชาติไทยของเรานะครับแน่นอนว่าสนามแรกเนี่ยชนะฝรั่งเศสมานะครับแล้วก็เก็บชัยชนะได้หนึ่งนัดสนามที่สองครับทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะมีโปรแกรมเจอกับญี่ปุ่นนะครับเจอกับอิตาลีเจอกับเช็กแล้วก็เจอกับบัลแกเรียนะครับโฟกัสหลักๆครับคงเป็นสองนัดสุดท้ายของสนามที่สองนะครับในการเจอกับเช็กแล้วก็ทางด้านของบัลแกเรียไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับทีมชาติไทยครับถ้าเก็บเช็กกับบัลแกเรียได้ถ้ากับเรามีชัยชนะสามนัดจบครับในเรื่องของการตกชั้นเนี่ยโอ๊กว่าน่าจะยากมากๆคือถ้าสามนัดแล้วยังจะตกชั้นเนี่ยคือต้องต้องซวยจริงๆอ่ะเพื่อนๆนะครับแต่ถ้า เราเก็บสามนัดไม่ได้จริงๆผ่านมาสองสนามนะคือไม่สามารถชนะเช็กกับบัลแกเรียได้จริงๆเนี่ยขอชนะทีมใดทีมหนึ่งก็พอเพื่อนๆเจอเช็กเจอบัลแกเรียเนี่ยขอชนะหนึ่งแพ้หนึ่งเท่ากับเรามีชัยชนะสองนัดจากสองสนามเนี่ยถือว่าพอก้อมแก้มได้โอกาสรอดตกชั้นก็ยังมีสูงอยู่นะครับในมุมของโอ๊กนะเอาเป็นว่าไทยเนี่ยขอสักหนึ่งนัดนะครับถ้าเราไม่ไหวจริงๆเนี่ยขอหนึ่งนัดแต่ถ้าเป็นไปได้ขอสองนัดเลยเจอเช็กเจอบัลแกเรียเนี่ยจะง่ายมากๆนะครับจบสนามที่สองเนี่ยโอ๊กว่าเราก็จะลอยลำเลยนะครับถ้าเราสามารถชนะเช็กกับบัลแกเรียได้นะครับ อีกต่อไปครับเป็นทางฝั่งของทีมชาติเกาหลีครับอันนี้ตึงมือตึงเปรี้ยเลยครับเพื่อนๆเพราะว่าทางฝั่งของเกาหลีเนี่ยพวกเขาเนี่ยครับจะต้องเล่นเพื่อหาชัยชนะนัดแรกให้ได้ครับสถานการณ์ตอนนี้ตึงเปี้ยเลยครับเพื่อนๆตัวของเกาหลีเองนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยแพ้มาสี่นัดนะครับแล้วก็สนามที่สองเนี่ยเจอคู่แข่งที่ค่อนข้างจะเคี่ยวพอสมควรนะนัดแรกเจอแคนาดาครับหนักมากๆนัดที่สองเจอเบลเยียมนัดนี้แหละครับเป็นนัดความหวังของเกาหลีครับว่าจะมีโอกาสคว่ำเบลเยียมได้หรือไม่นะครับถ้าคว่ำเบลเยียมได้เนี่ยพวกเขาก็จะกลับมาชนะหนึ่งนะครับแน่นอนว่าสถานการณ์พวกเขาจะดีขึ้นมาเยอะเลยครับแล้วก็เบลเยียมก็งานเข้าเหมือนกันนะเพราะว่าก็จะกลายเป็นว่าเบลเยียมก็จะเก็บชัยชนะนัดที่สองไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับสมมุติว่าเบลเยียมสนามที่สองเนี่ยยังไม่ชนะใครนะแล้วนัดที่สามครับเกาหลีเจอกับตุรกีนัดที่สี่เจอโดมินิกันถ้าเราจะมองจริงๆเนี่ยเกาหลีมีโอกาสที่จะสูสีกับเบลเยียมมากที่สุดแต่ว่าถึงเวลานะวันนั้นนะครับเราต้องดูว่าตัวของเกาหลีเองจะมีความมั่นใจมากแค่ไหนเพราะว่าการที่พ่ายแพ้บ่อยๆเข้านะครับก็ทำให้สภาพจิตใจของนักกีฬาเนี่ยโอ๊กว่ามันก็มีห่อเหี่ยวกันบ้างแต่ถ้าเขาชนะเบลเยียมขึ้นมาได้โอ๊กบอกได้เลยว่าลุกเป็นไฟแน่นอนครับเพราะว่าถ้าเกาหลีชนะได้เนี่ยมันหมายความว่าทีมอย่างไทยเราทีมอย่างฝรั่งเศสทีมอย่างเบลเยียมเองเนี่ย งานเข้าเลยครับคือต้องดิ้นรนหาชัยชนะกันเพิ่มกันยกใหญ่เลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆเอาก็เป็นสถานการณ์ที่โอ๊กมองว่าเราเราก็ ดูกันนะครับว่าใครจะเป็นอย่างไรนะซึ่งเท่าที่โอ๊กดูเนี่ยบัลแกเรียกับเช็กสองทีมเนี้ยยังไงก็มีทีมใดทีมหนึ่งเนี่ยที่รอดตกชั้นแน่ๆในการเจอกันนะครับในสนามที่สองเนี่ยพวกเขาจะเจอกันเองต้องมีทีมใดทีมหนึ่งเนี่ยได้สามนัดแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเช็กกับบัลแกเรียโอ๊กว่าสองทีมเนี้ย โอกาสรอดตกชั้นสูงมากส่วนสถานการณ์แบบคาบลูกคาบดอกนะครับนั่นก็คือเบลเยียมฝรั่งเศสและก็ไทยเนี่ยที่ตอนนี้ชนะมาทีมละหนึ่งนัดเนี่ย ยังเป็นไปได้หมดเพื่อนๆไม่ว่าจะตกชั้นไม่ว่าจะรอดนะแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าสามทีมเนี้ยเบลเยียมฝรั่งเศสไทยเนี่ยสถานการณ์ดีกว่าเกาหลีพอสมควรเลยครับเพราะว่าเกาหลีเองเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยแล้วก็โปรแกรมที่เหลือเนี่ยค่อนข้างที่จะหนัก มากๆครับเพื่อนๆอ่ะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสรุปได้ว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยโอกาสตกชั้นก็ดูดีขึ้นเยอะครับหลังจากที่ชนะฝรั่งเศสนะครับที่หนักจริงๆคงจะเป็นเกาหลีแล้วที่ลอยลำจริงๆคงจะเป็นบัลแกเรียกับเช็กนะครับส่วนไทยฝรั่งเศสเบลเยียมยังคงลุ้นกันสนุกแน่ๆครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ยกนำมาฝากเพื่อนๆนะครับคิดเห็นอย่างไรก็ ว่ากันมานะครับใต้คลิปนี้ได้เลยแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนในการพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ